เอาละครับวันนี้อากาศครึ้มนะครับ เอาช่างบุญหอมมานี่หน่อยสิ โอ้โหได้ทรงผมใหม่หันมาชัดๆหน่อย แหมตัดทรงผมใหม่ หล่อกว่าเดิมนิดหน่อย อ่ะสำหรับคันนี้นะครับ เข้ามาเพื่อ เปลี่ยน อะไรอีกเนาะวันนี้ น่าจะเป็น ชุดล้อนะครับวงล้อสีลวด ยางนอกยางในนะครับ ทำไมถึงเปลี่ยน สักครู่นะครับคงรู้กัน แล้วช่างบุญหอมก็งัดออกมาแล้วครับ งัดเพื่ออะไรครับนี่ งัดเลย ทางนี้ก็พร้อมที่จะโดนงัดนะครับ เอาสัมภาษณ์เจ้าของครับทำอย่างนี้เพื่ออะไรครับ ทำไมถึงต้องถอดนะครับเพราะอะไร
เอาไปขาย
อ๋อขายขายนี่ ลองหันมานี่หน่อยมีคนขอซื้อนี่
พี่นั่นแหละ
อ๋อพี่สาวหรือพี่ชาย
ขาย
อ๋อพี่ชายอยากได้ต่อนะครับเพราะว่า แล้วทำไมไม่มาซื้ออันใหม่เลยทำไมต้องเอาจากคันนี้
แม่บอกว่าอันเนี้ยซื้อของมันไปก่อนแล้วค่อยมันเปลี่ยนใหม่
อ๋อเอาอันนี้ให้ไปก่อนขายให้ก่อนแล้วเราค่อยเปลี่ยนใหม่ใช่ไหม หรือเราอยากได้สีใหม่ด้วย
ไม่ตอนแรกเอาสีดำอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อแล้วต่อไปเรามาใส่ก็คือสีดำ
ดำ
ใส่ตอนไหนครับ
น่าจะเปิดเทอม
อ๋อเปิดเทอมนะครับโอเคเข้าใจแล้ว โลดำคันนี้นะครับพี่ชายขอซื้อต่อ ในราคา เราขาดทุนใช่ไหมในราคาขาดทุน ไม่เป็นไรนะครับแบ่งปันกันได้ เรามีงาน พี่ชายอาจไม่มีงาน <laughs> อ่าโอเคครับคันนี้นะครับตกลงก็ คืนสภาพก่อนนะครับเป็นบางส่วน คืนสภาพเฉพาะยางนอกยางใน ซีลวดอ๋อยางนอกยางใน กับวงล้อนะครับผม แต่ไม่ได้จะคืนสภาพตลอดไปนะครับบอกว่าเปิดเทอมจะมาจัดใหม่
ใส่
วันนี้เครื่องเวฟร้อยยี่สิบห้าไอนะครับที่จอดไว้สองเดือนแล้วนะครับ <laughs> สองเดือนเราได้จอด
มันเดาเลย
ไม่เลย
มัน
เดือนเดือนกว่าเนาะ เอานะครับสำหรับรถ ถอดชุดแต่งออกคันนี้นะครับ ขับ
นั่งด้วย
แต่อย่างน้อยก็ยังโหลดหน้าโหลดหลังอยู่นะครับพอดูได้ ก็สวยอยู่ในระดับหนึ่ง เปิดเทอมเจอกันกับวงล้อใหม่
จะเปิดไหม
บางทีโควิดเขาไม่ได้เปิด
เรียนออนไลน์โควิดนี่เพิ่มมาเรื่อยๆ
อืม โอเคนะครับ